เพิ่มโอกาสการลงทุนนะคะอีกหนึ่งทางเลือกค่ะในการเทรดนะคะกับดัชนีที่อ้างอิงกับตลาดหุ้นต่างประเทศอย่างตลาดฮ่องกงนะคะไปพูดคุยกันถึงมุมมองกลยุทธ์นะคะกับทางด้านของคุณเดชธนาฟางสะอาดจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเทรนด์ของตลาดฮ่องกงในสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างนะคะเราควรจะ action ในฝั่งไหนดีคะ
เราให้ภาพเป็นลักษณะของการrecovery คือ rebound กลับขึ้นไป test ในส่วนของแนวต้านที่เคยทำไว้ได้นะครับ ภาพกรอบระยะสั้นมันอาจจะเป็นสามเหลี่ยมนิดๆนะฮะคือมันจะมีกรอบจำกัด แต่ว่าถ้าผ่านตรงนี้ได้ทั้งหมด แล้วก็สามารถล้าง downtrend สะสมได้เนี่ย ก็จะลุ้นเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคือเรามองเป็น positive มากกว่า negative นะครับ ในภาพของนักลงทุนเนี่ยก็คือพยายามหาจังหวะซื้อ call นะครับถ้าสมมติซื้อได้ราคาต่ำเท่าไหร่ได้ยิ่งดี หรือว่าจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรตามน้ำตอนนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ราคาต่ำสุดของแท่งราคาที่เกิดขึ้นล่าสุดหรือวันก่อนวันศุกร์นะครับ เป็นตัว stop loss ได้นะครับฮั่งเส็งฟิวเจอร์นะครับตัวจุดสังเกตของฝั่ง stop loss ก่อนนะครับ ก็คือบริเวณประมาณ 19,900 จุดนะครับ โดยประมาณ แล้วก็รอบนี้เนี่ยเขาลงมาลึกสุดเนี่ยที่ประมาณ 19,370 จุดนะครับ ตรงโซนนี้ถ้าไม่หลุดไม่ลงเนี่ย ลงยากแล้วครับ ขึ้นไป test เนี่ยเดี๋ยวเราไปลุ้นตรงใกล้ๆประมาณ 21,000 จุดเลยนะครับ ส่วนฮั่งเส็งฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
Tech Future เนี่ย จะช้ากว่าตัวฮั่งเส็งฟิวเจอร์นิดนึงนะครับ ตัวหลักนิดนึง แต่ว่าเป็นลักษณะของการที่มีโอกาสลุ้น recovery ขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น stop ข้างล่างเนี่ยก็ดูตรงที่ low ของวันนี้เลยก็ได้ครับ 3,875 นะครับ กับในส่วนของตรงประมาณ 3,850 จุดนะครับ ถ้าไม่หลุดไม่ลงเนี่ยลุ้นเก็งกำไรขึ้นไปข้างบนนะครับ เป้าเนี่ยตั้งแต่ 4,100 ขึ้นไปครับ
ค่ะก็คือเก็งกำไรในฝั่ง buy at ฝั่งคอ
ขึ้นครับ
ฝั่งขึ้นนะคะ
ใช่ฝั่งซื้อ call ครับใช่ครับ
ทั้งสองตลาดนะคะก็เป็นกลยุทธ์ในสัปดาห์นี้นะคะต้องถือยาวประมาณไหนดีคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราลุ้นสัปดาห์นี้ก่อนนะว่าภาพของแนวโน้มเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ได้ไหมนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยเราให้ภาพของการเก็งกำไรประมาณ 3 วันถึง 2 อาทิตย์ครับ
ค่ะได้ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะกราฟค่อนข้างสวยเพราะฉะนั้นนะคะเก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้นก็คือ long call นะคะดัชนีที่อ้างอิงกับฮั่งเส็งนะคะเทรดผ่าน DW ของค่าย 28 Mercury นะคะทั้ง HSI แล้วก็ฮั่งเส็งเทคด้วยนะคะก็สามารถเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นตามที่นักวิเคราะห์แนะนำเลยนะคะยกตัวอย่างนะคะตัวฮั่งเส็งก็จะมี DW ของค่าย 28 Mercury มีหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกนะคะยกตัวอย่างเช่น HSI 28C 2305E ตัวนี้มีค่า Gearing 23.9 Sensitivity 65.53 นะคะ แล้วก็มีซีรีส์อื่นๆ เพิ่มเติมด้วยนะคะ ท่านสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ค่ะ ส่วนทางด้านของฮั่งเส็งเทคก็เช่นเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นฮั่งเส็งเทค 28C2305B ค่า Gearing 10.6 Sensitivity 12.72 นะคะท่านนักลงทุนสามารถเทรดนะคะ DW ที่อ้างอิงกับตลาดหุ้นฮ่องกงได้ไม่ว่าจะเป็นฮั่งเส็งฮั่งเส็งเทคแล้วก็หุ้นรายตัวนะคะกับ Macquarie DW28 ค่ะ สามารถที่จะติดตามกิจกรรมนะคะ แล้วก็รับบทวิเคราะห์ฟรีทางไลน์นะคะ เพียงแค่สแกน QR Code ข้างจอหรือเพิ่มเพื่อนทาง Line @thaidw ค่ะ ดูตาราง gearing เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com